โอเคครับ สวัสดีครับ เราจะมาระบายอารมณ์ด้วยตัวนี้ดีกว่าครับ ตัวนี้น่าจะระบายอารมณ์ได้ดีที่สุดละ Let's go ออกผิดนิดหน่อยครับผม
Yeah, boy.
Very good. โคตรง่ายเลยเฮีย Easy bro. เอาไงเพื่อนโปแล้วโปแล้วเราโปแล้ว แต่โปก็ไม่ถอยวะโปขนาดนี้ไม่ถอยวะยังไง ยังไงอะให้ไหนก็เป็นมาหู้อะ ให้ไหนก็เป็นมาหู้อะ And what you gonna do อะ bro? ขอบคุณนะครับถ้าไม่แฟดก็ไม่น่าได้ ตึ๊ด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 โอ้โหเพื่อนมานาหมดมานาหมดยังไง ไม่เหมือนเห็น เห็นปะเนี่ย มันเห็นนะ มานาก็ไม่มีกัน โอ้โป๊ะไปละ สวยเพื่อนเพื่อนอย่าทำให้เพื่อนดิโอ้โหเย้แฟดพอดี โอเคแฟดฮิวคุ้มอยู่ อย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะ
Oh, hell no!
อ้าวตายแน่อุ้ยเพื่อนสวย โอ้อันติไม่มีอันติว่าไปอะ อะไรกัน เนี่ยอยู่ตรงนี้นะจ๊ะซ่อนอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ โอ้เพื่อนหิวอ่ะเฮ้ยมันหิวอ่ะเฮ้ยมันทำอะไรวะ ทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ยไม่ถึงอย่าบอกนะแฟดฟรีโอ้โหยังเฮี้ยเลย แฟดฟรีโอ้ย fuck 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 อะไรกัน อะไรกันอย่าบอกนะว่า4 1 4 2 1 1 1 1ไป ไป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  ยังไงล่ะ
Nope.
มองเฉย เข้าเลยทำไมอย่างนั้นน่ะโอ้เพื่อนสวยป่ะ ซ้อนยับเลยอ่ะอุ้ยซ้อนยับเลยอ่ะอุ้ยซ้อนยับเลยอ่ะ โอ้ยับ ทำหมดไหมนี่ การเรียนก็ทำโอ้ ไปแล้วไม่ไหวแล้วโอ้โหชีวิตมึงก็ โอ้ฟิตนะฟิตเอ้ยฟิตเอ้ยโอ้เวนเอ้ย โอ้เพื่อนจะดีเหรอ โอ้โหโอ้โหเกิดอะไรขึ้นกับทีมกู ซ้อนเลยนะ สวยเพื่อน เอาเพื่อนชิบหายมันเอ้ยโอ้โหหมอจังวะ โอ้เป็นตาย เออ ไม่ได้วะ เพื่อนไม่ช่วยเลยไม่ได้วะ สวยเพื่อนขอบคุณครับ <laughs> วงแตก มันอยู่ในนั้นมันก็เอามันดีเพื่อน โอ้ควายเห็นมึง โคตรโง่ เกิดยา สวยเพื่อน สวยครับเยี่ยมมันต้องแบบนี้ very good เอาเลยเพื่อนเต็มที่ไปสุดไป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  อันติเหรอจ้า อ๋อ เล่นรุ่นนะมึง เปิดไม่ได้ด้วยอ่ะโอ้โหเรียบร้อยอันนี้หามลงครับผม โอ้โหไม่ได้เลยไอ้เหี้ย ควงเป็นไม้คาถามันเป็นเยอะเลยเหี้ย มาครับยังไงผมมาขนาดนี้แล้ว ผมมาขนาดนี้แล้ว เพื่อนครับ สุดยอด very good เคคิดอยู่ What the fuck โอ้ไอ้เหี้ยติ๊งเหมือนมึงไม่มีอาเลยเพื่อน กันให้ครับกันได้ครับผมกันได้ไม่ต้องห่วง กันให้ได้ครับกันให้ได้ไม่ต้องห่วงครับเพื่อน เป็นความผิดของเราที่เราไม่เคยแก๊งท็อปเลย อะไรอะจ๊ะอะไรอะจ๊ะ อะไรจ๊ะ แน่ เอาดีครับมาดีครับไม่ได้กลัวอะไรนะแค่บางจุดๆอะ ไปเพื่อนมาแล้วมาเอาเพื่อนเพื่อนเห็นอุ๊บไว้เออสวยกันเล่นอุ๊บไว้ เล่นอุ๊บไว้กันเล่นอุ๊บไว้เล่นอุ๊บไว้ เฮ้ยเฮ้ยกูตายหา แรงเวลาเฮียช่วยกันเล่นก่อน เอาไม่กลับตายนะไม่กลับตายนะโหเนี่ยเฮ้ยโอ้ยแฟดเลยครับ โอ้ยโอ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยอ่ะด้วยเอาเฮ้ยเอาอะไรไป ชิ นายนี่มันรู้มาก อะไรกัน ว้าว โหลูกพี่เพิ่งทิ้งหาย เพื่อนเอาเลยสวยเพื่อนแล้วเพื่อนเพื่อนเอาเลยเพื่อนสวยสวยเฮ้ยสวยเอาเฮ้ยหายไปหมดละ มาดิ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 ครับมาดิครับเอาเฮ้ยเพื่อนเออสวยครับเพื่อนไม่ได้ตีเลยนะ ถอยถอยอุ้ยอะไรกัน เต้น เอาเฮ้ยโหเดินสวยไปตลาดนัดเลยเฮีย ไม่น่าดี โอ้โห โอ้โอ้
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เฮ้ย วู้ โอ้ย หยุดอยู่นี่ อย่าคิดทำอะไรโง่ๆ อ๋อจบเลยดีกว่าครับมาจบกันเลยดีกว่าอย่าให้เสียเวลา โย่ โอ้โห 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 เวนยับเวนยับอ๋อไอ้อะไรเนี่ยเอาทำไมวะ โอ้โหเอาทำไมครับน้องชาย โอ้โหเวนเอาแล้วเวนเอาอีกแล้ว เอาอะไรวะเนี่ยออกมาทำไมครับน้อง ออกมาทำไมครับน้อง นี่ อะไรครับเนี่ย เช็คเล่นดีมากผม ดูตัวเองผมยังไม่รู้ผมเล่นเลยเนี่ยผมเล่นมั่วมากเลยเนี่ย เดินโซตรงเน่งตรงเน่งไง ผมไม่เห็นผมทำอะไรเห็นเหมือนผมล้าเขามาทั้งหมดเลยเนี่ยตายเนี่ย ดู เห็นว่ามี โอ้โห ทำไมครับน้องชาย ชมกันบ่อยๆไม่ดีนะครับเขิน ฝันว่าเราจะเฮ้ยเพื่อนจะจบหรือเพื่อนจะบวก มาดิเอ้าอุ้ยสวยป่ะ เอ้ย โอ้ โห จับมือด้วยกัน Yeah ในช็อต เอ็ดลบ ไม่เท่าไหร่นะไม่เห็นทำอะไรตอนนี้ ผมไม่เห็นผมทำอะไรเลยตอนเนี้ยผมเดินมั่วซั่วแล้วก็เดินพูดไปพูดมาแล้วก็ไม่เก่งอะไรเลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์ครับถ้าชอบก็เก็บไปดูคนเดียวครับไม่ต้องแชร์สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ